ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ พยากรณ์แบบบ้านๆในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ ที่จะทำนายให้กับเพื่อนๆนะคะ ในวันอังคารนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในเนื้อหานะคะ บุ๊กก็ต้องขอเรียนนะคะ ให้ทราบว่านะคะ การอ่านไพ่ของบุ๊กนั้นเป็นการอ่านไพ่ตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่ขึ้นมาอย่างไรอ่านอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการทำนายแบบ ในภาพรวมนะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะที่กว้างมากนะคะ ถ้าอยากจะให้ได้คำตอบให้กับตัวเองจริงๆนะคะ เพื่อนๆต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ เอาล่ะนะคะ เมื่อเราทำความเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็มาสู่การทำนายได้เลยนะคะ ในลักษณะนี้เนี่ยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิด วันอังคารนะคะ สำหรับวัยเรียนเนาะวัยเรียนเนี่ย บุ๊กมองว่านะ ตอนนี้เพื่อนๆนะรู้สึกว่าอยากจะพักเรื่องวัยเรียน แล้วก็ไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับการที่จะหาเงินเพื่อเรียนต่อมากกว่านะคะ มีความกังวลว่าจะเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อดีสำหรับ วัยเรียนณขนาดนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยเศรษฐกิจหรือว่าด้วยระบอบการศึกษาบางทีเพื่อนๆก็ รู้สึกแบบ เฟลไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อยากที่จะทำงานหาเงินเองมากกว่านะคะ อยากที่จะแบบทำงานเพื่อแบบ ให้ประสบการณ์มันสอนชีวิตนะคะ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ แต่ว่าเราไปเรียนรู้เอาในหลักของความเป็นจริงในโลกนะคะ ซึ่งถ้าเรียนจบมานะคะ ก็ต้องเรียนเพิ่มเติมเนี่ยเป็นหลักสูตรของชีวิตอยู่ดีนะคะสำหรับบางคนก็คิดอย่างนี้นะ ก็เลยยังลังเลว่าจะเรียนต่อดีไหมนะคะ หรือจะไม่เรียนต่อนะคะสำหรับใบประกาศนียบัตรต่างๆที่เราได้มาเป็นใบเบิกทางเพื่อให้ได้ทำอาชีพนั้นๆนะคะ ที่เราอยากจะทำเนาะ ตอนนี้ก็เลยเน้นหนักไปทางเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ แต่ว่า เพื่อนๆที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรพักพักผ่อนมาพอแล้วนะคะ หรือว่า ไปเติมพลังไปชาร์จพลังมาเพื่อที่จะลุยต่อนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีการสอบแข่งขันได้นะคะ แล้วก็จะชนะอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันอังคารนะคะ ในวัยเรียนนะคะ ส่วนเป็นส่วนวัยทำงานเนี่ยนะคะ บุ๊กมองว่าเพื่อนๆในสัปดาห์นี้เนี่ยมีความลับอยู่ในใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดที่เราไม่สามารถบอกอะไรไปได้นะคะ แล้วก็ใน ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณยังรอคอยนะคะ ทั้งงานแล้วก็เงินนะคะ หรือว่างานที่คุณได้ลงมือทำไปนะคะ กิจการของคุณที่คุณได้ลงทุนเนี่ย คุณกำลังรอผลกำไรนะคะ ของมันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่า ในส่วนลึกๆเนี่ยคุณก็มีความกังวลแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำอย่างไรนะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะ เอ่อดูแล้วมัน ไม่น่าจะไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีคุณดันทุลัง อ่า มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมันก็เป็นไปตามไปไปตามที่ใครๆเขาเตือนเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังเลือกที่จะไปต่อเนี่ย มันอาจจะทำให้การเงินฝืดได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีความแตกแตกแยกกันได้นะคะ อย่างเช่น อาอาจจะต้องเลิกจ้างนะคะ ลูกลูกอ่า ลูกน้องนะคะ อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ในกิจการนะคะ สำหรับคนที่มีงานประจำนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะฟันฝ่านะคะ อุปสรรคหรือว่างานยากๆ โครงงานยากๆที่ผู้ผู้ใหญ่ให้คุณรับมอบหมายมาเนี่ย ก็จะทำสำเร็จได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บุ๊กบอกไปว่าคุณกำลังรอคอยเงินอยู่ แล้วก็อะไรที่คุณกำลังลงทุนอยู่ณขณะนี้เนี่ย ถ้ายังฝืนต่อไปเนี่ย ต่อไปภายหน้าเนี่ย อาจจะ เงินอาจจะไม่คล่องมือแล้วนะคะ เงินอาจจะขาดขาดไปบ้าง จะจำเป็นจะต้องหาตรงนั้นมาเติมตรงนี้นะคะ หรือกับบางคนนะคะที่เล่นหุ้นนะคะ ก็จะมี อ่าหุ้นส่วนเข้ามานะคะ ในกิจการบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครที่หวังเรื่องกับโชคลาภเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกโชคลาภลาภลอย การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรเหล่านี้นะคะ บุ๊กมองว่าไพ่เหล่านี้ไม่ขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้เป็นการเซฟเงินแล้วก็รอคอยผลจาก กำไรที่คุณลงทุนไปอย่างเดิมจะดีกว่านะคะ การเงินรู้สึกจะนิ่งๆในสัปดาห์นี้สำหรับเพื่อนๆวันอังคาร นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักเพื่อนๆวันอังคารนะคะ บุ๊กรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีมิตร ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คือเจอใครก็จะรู้สึกว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนที่ดีกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าอาจจะเจอกันช้าไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะ อาจจะ เป็นคนที่เรารู้สึกดีๆด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนนะคะ อาจจะเป็นแบบรู้สึกดีด้วยในฐานะเพื่อน รู้สึกดีด้วยในฐานะ พี่ชายน้องสาวประมาณนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ที่มันอาจจะ เบี่ยงเบนไปนะคะ จากที่แบบเหมือนจะ เป็นคนรักนะคะ แต่ก็ได้ฐานะเพื่อนหรือน้องหรือพี่มาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ เอ่อ กำลังเลือกในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ว่าเราจะรักคนนี้ต่อไปหรือว่าเราจะเลิกลาดีนะ มันเป็นลักษณะของการที่อ่าเป็นการคบกันแบบลับลับๆนะคะ แล้วก็มีความกังวล เป็นความถูกผิดทางศีลธรรมด้วยนะคะ ก็มีบางคนที่อยู่ในสถานะนั้นอยู่นะคะ ก็ยังไงแล้วก็เพื่อเพื่อตัวคุณเองนะคะ บุ๊กแนะนำให้คุณทำเพื่อตัวคุณเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราอยู่เราก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเท่าไหร่นะคะ พอมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย การ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ต้อง จากออกจากกันอยู่ดีนะคะ ในต่อไอส่วนเรื่องคนที่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องเนี่ย เอ่อตรงนี้บุ๊กรู้สึกว่าจะเป็นในลักษณะที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะ คือ คือไม่มีก็ไม่มีด้วยกันนะคะ ตอนตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่แบบ กัดก้อนกินมาด้วยกันก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ยังสมานฉันท์ยังรักกันดีมากๆนะคะสำหรับ เพื่อนๆวันอังคารที่มีครอบครัวนะคะ แล้วก็ในลักษณะของสุขภาพนะคะ บุ๊กก็ต้องมองว่านะก็ จะเป็นในเรื่องของทุพพลภาพนะคะ แล้วก็อาจจะมีสัญญาณเตือนของ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ เกี่ยวกับ มิตรสหายเพื่อนฝูงบริวารรอบๆตัวนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ บางทีช่วงนี้ก็ระบาด มีเชื้อโรคระบาดอยู่ก็ save นะคะ save ตัวเองนะคะ จากเพื่อนๆที่เขาป่วยเจ็บด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆวันอังคาร ทำบุญเสริมดวงของเพื่อนๆวันอังคารนะคะ บุ๊กมองว่าเป็นการทำบุญแบบปกติโดยทั่วไปบางคนมีอาจารย์ที่นับถือ มีพิธีกรรมที่ เอ่อทำเป็นประจำอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะ อย่าให้ขาดนะ แบบแบบว่าเศรษฐกิจปีนี้มันอาจจะไม่ดีอาจจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปตามกำลังที่เรามีนะคะ อ่าไพ่ออกมาเป็นการปฏิเสธการ อ่ามีปฏิเสธนะคะ เลี้ยงดูแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยบุ๊กมองว่านะคะ คุณ อ่าในในเรื่องที่คุณกังวลอยู่ว่าว่าจะเอาแบบไหนดีนะคะ จะทำอย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนี้ดีนะคะ แล้วก็ อ่าที่จริงอ่ะคุณควรจะปฏิเสธบ้างบางทีบางครั้งเนี่ยการที่มีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือคุณเนี่ยด้วยความที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ คุณก็อาจจะช่วยเขานะคะ มีแต่ช่วยมีแต่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอแบบคุณจะไปพึ่งเขาบ้าง คุณอาจจะไม่ได้ นะคะ ในสิ่งที่แบบ มันสมควรและสะสมกับสิ่งที่คุณเคยให้ไปนะคะ อาจจะได้เพียงเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันไม่ มันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเกิดคุณช่วยเหลือใครเนี่ย คุณก็ต้องเตะ อ่า คุณก็ต้องรู้สึกว่าคุณ ต้องเตรียมตัวเสียนะคะในในทรัพย์สินหรือว่าความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นถ้าคุณปฏิเสธไปเนี่ยคุณคุณก็จะไม่เสียนะคะทั้งทรัพย์สินแล้วก็ คนรู้จักหรือเพื่อนนะคะอย่างนี้จะดีกว่าแล้วก็ การหล่อเลี้ยงหัวใจของตัวเองตอนนี้นะคะถ้าคุณรู้รู้รู้จักปฏิเสธบ้างนะคะคุณก็จะไม่มีความทุกข์ความห่วงหรือความกังวลใดๆเกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่แบบ มันจะทำให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ คือคนวันอังคารเป็นคนดวงแข็งอยู่แล้วนะแบบใครคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองก็จริงแต่ว่าบางทีอะ ด้วยความที่เรา อาจจะทำคุณคนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องรู้รู้จักปฏิเสธแล้วก็ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองเช่นกันนะคะก็ขอขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะสัปดาห์นี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยลงคลิปไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ได้โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ